การรังแกสัตว์มีโทษมากมากอย่างไรลองมาฟังเรื่องนี้กัน ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุเจ็ดรูปเดินทางไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวันมหาวิหารระหว่างทางได้แวะพักที่วัดแห่งหนึ่งพระที่วัดนั้นได้จัดที่นอนไว้ให้ในถ้ำ ตกกลางคืนมีหินก้อนใหญ่หล่นลงมาปิดปากถ้ำ พระภิกษุที่อยู่วัดนั้นได้ระดมชาวบ้านมาช่วยเอาหินออกแต่ทำอย่างไรก็ไม่สำเร็จจนผ่านไปถึงเจ็ดวันหินก้อนนั้นก็ได้หลุดออกไปเองพระภิกษุที่อยู่ในถ้ำนั้นจึงได้ออกมาแต่ก็ออกมาในสภาพที่อิดโรยเพราะอดอาหารอยู่ถึงเจ็ดวัน เมื่อพระภิกษุทั้งเจ็ดรูปนี้เดินทางไปถึงวัดพระเชตวันแล้วจึงได้กราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงบุพกรรมของตนซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงเล่าให้ฟังว่า ในอดีตชาติภิกษุเจ็ดรูปนี้ได้เกิดเป็นเด็กเลี้ยงโคเจ็ดคนอยู่ในเมืองพาราณสีวันหนึ่งได้ไปพบตัวเงินตัวทองจึงได้ช่วยกันไล่จับตัวเงินตัวทองได้หนีเข้าไปในจอมปลวก จอมปลวกนั้นมีรูทั้งหมดเจ็ดช่องเด็กๆได้ไปช่วยกันหากิ่งไม้ใบไม้มาปิดรูทั้งหมดคิดว่าพรุ่งนี้จะมาจับเอาไปแต่แล้วก็ลืมได้พาโคไปเลี้ยงยังที่อื่น พอถึงวันที่เจ็ดได้กลับมาที่เดิมเห็นจอมปลวกจึงนึกขึ้นได้ได้เอากิ่งไม้ใบไม้ที่ปิดรูออกตัวเงินตัวทองจึงได้ออกมาแต่ก็ซูบผอมจนแทบสิ้นชีวิตเพราะอดอาหารอยู่ถึงเจ็ดวัน เด็กๆเห็นแล้วก็สงสารจึงบอกกันว่าให้ปล่อยมันไปด้วยวิบากกรรมนี้เด็กทั้งเจ็ดคนไม่ได้ไปตกนรกเพราะตัวเงินตัวทองนั้นไม่ตายแต่ก็ต้องอดอาหารร่วมกันถึงเจ็ดวันเป็นเวลาถึงสิบสี่ชาติแล้ว พระเจ็ดรูปนี้ก็คืออดีตเด็กเลี้ยงโคที่เคยทำกรรมรังแกสัตว์ร่วมกันมา สัตว์ทุกชนิดล้วนรักตัวกลัวตายเราจึงควรมีเมตตาอย่าไปเบียดเบียนรังแกสัตว์จะได้ไม่ต้องมีวิบากกรรมดังเช่นเรื่องที่เล่าให้ฟังมานี้ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะขอเจริญพร